การอบรมครูแกนนำการใช้หลักสูตรพัฒนาศักยภาพผู้นำนักเรียนสู่การเป็นพลเมืองโลกตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน OBEC Young Leaders for SDG จุดอบรมภาคกลางระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2565 ณ เดอะไพน์รีสอร์ท ตำบลท้ายเกาะ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี การจัดอบรมดังกล่าวได้รับเกียรติจากดร.กนิษฐาทองเลิศ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 เป็นประธานในพิธีเปิด การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำนักเรียนสู่การเป็นพลเมืองโลกตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน OBEC Young Leaders for SDG โดยสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาครูยุคใหม่ให้เป็นกระบวนการที่มีความรู้และทักษะในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แนวใหม่สำหรับการไปสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผู้ที่ผ่านการอบรมสามารถประยุกต์ใช้แนวการจัดกิจกรรมสู่ชั้นเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการสร้างเครือข่ายครูแกนนำให้เป็นกระบวนการที่มีคุณภาพและมีศักยภาพในการเป็นผู้นำทางการศึกษา ผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้เป็นคุณครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก ที่มีอายุไม่เกิน 45 ปี จำนวนทั้งสิ้น 50 คน โดยมีวิทยากรแกนนำจากหลายสังกัด อาทิ ศึกษานิเทศ ผู้อำนวยการโรงเรียน และคุณครูจำนวน 11 คน ถ่ายทอดความรู้และจัดกิจกรรมตามหลักสูตรพัฒนาศักยภาพผู้นำนักเรียน สู่การเป็นพลเมืองโลก ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน OBEC Young Leader for SDG
ก็เห็นภาพของ SDGs ที่มันมากขึ้นนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วก็คือความคิดเชิงบวกของทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นพลังในการต่อยอดในการพัฒนาแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานต่างๆ แค่เราหยิบเราแนะนำเราเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ต่อเติมซึ่งกันและกันนะครับอันตรงนั้นคือสิ่งที่ครูต้องได้จากหลายๆคน
โครงการเป็นไปตามวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของสพฐ.โดยการสร้างคุณภาพทุนมนุษย์สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นพันธกิจหลักคือการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน มีความรู้ ทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะวิชาชีพ และคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21